สวัสดีจ้า ช่องสไตล์ยายจิขอสวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามาดูและเข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์ให้ยายจิด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านไหนที่กดไลค์ให้ยายจินะคะ เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่า ของอาจารย์สอนมาเข้าตัวไหนเนาะจ้ะเนาะ ที่ผ่านมาเนาะจ้ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ผลที่ออกเนาะจ้ะ ผลที่ออกเด้อจ้ะ ก็จะเป็น 19 69 58 เนาะจ้ะ เด่นติดบนเนาะจ้ะ เลขเด่นติดบน 110 หน่วย ยายจิ 189 เนาะจ้ะ บ่ต้องกลับเลยจิว่าพี่น้อง ถูกก็คือถูกแล้วเด้อจ้า แล้วมาทั้งบนเด้อของยายจิน่ะเด้อ มาทั้งหลัก 10 ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> โทษทีพี่น้อง มาทั้ง มา 9 เนาะ อ่ะ 9 ก่อน อ่ะ จะบ่งงนะจ๊ะ นี่ยายจิเด่น 8 กับ 9 เด้อจ้ะ ก็มา 9 ก็มาเป็น 100 บนเนาะจ้ะ แล้ว 8 เนาะจ้ะ ตัวเด่น 8 ก็จะมาเป็นหลักหน่วยบนเด้อจ้ะ มาครบบนเนาะจ้ะเนาะ แล้วถ้าสิเว้าตามหั้นเนาะจ้ะ 1 กับ 9 ก็มา นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นนอกระบบมันเด้อจ้ะพี่น้อง นอกสูตรเด้อจ้ะ 19 มาจับคู่กันเลยเด้อจ้ะ มาทั้ง 19 เลยเด้อจ้ะ มาทั้งล่างหกตัว แล้วก็มาทั้ง 100 แล้วก็ 10 มาทั้ง 100 แล้วก็มาหน่วย มาครบบนนะจ้ะ ยังบ่มีแต่ห้าเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย ยายจิเว้าว่าพี่น้องเข้าใจบ่ กลับไปกลับมาบางครั้งยายจิก็เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องบ่พี่น้อง จ้ะ มาครบบนล่างเด้อจ้ะ หน่วย 10 มา 100 มาหน่วยเด้อจ้ะ มาตัวนี้ แต่ล่างหกตัวก็มาตัวนี้ด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง 1 กับ 9 ยายจิบอกให้ฟังซื่อๆ เด้อจ้ะนี่ แต่ยายจิกะสูตรก็คือติดบนเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็ยังมาลงล่างหกตัวนำเด้อจ้า จ้า แล้วการจับคู่ทีนี้พี่น้อง จับคู่เนาะจ้ะ จับคู่ 58 มาตัวรองเต็มๆ บนเด้อจ้ะ มา 58 แล้วก็มา 69 เนาะจ้ะ 69 มาล่างสี่ตัว แล้วก็มา 19 ล่างหกตัว มาครบบนล่างเด้อจ้ะ จับคู่นะมาทั้งหกตัวเลยจ้ะ มาครบเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ยังไคอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มาหมด ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง สุดยอดไหม โอ้ย ยายจิอยากให้มันเป็นแบบนี้ทุกงวดเด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ต่อไปยายจิจะลงให้แล้วนะจ๊ะ ลงงวดของวันที่ 29 เลยเด้อจ้า งวดนี้จะปังไหมแค่นั้นแหละพี่น้อง งวดนี้จะปังไหม ทำออกมาแล้วนะพี่น้อง เหลือสองตัวเด้อจ้ะ มันชนกันเหลือสองตัวน้อยลงเลยเด้อจ้ะ ขอให้เข้าเนาะ บางทีกะมาสองตัวนี่กะปังๆ อยู่เด้พี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวจิจะเขียนให้ก่อนเด้อจ้ะ รอแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนา แคปแคปเด้อจ้ะ วันที่ 29 กย. 68 ยายจิ เลขเด่นติดบนเด้อจ้ะ ยายจิเด่นเด้อจ้ะ เด่น ตัวเด่นได้มาบนเด้อจ้ะ ติดบน ยายจิได้ตัวไหนดูก่อน ยายจิได้ 9 กับ 8 เด้อจ้ะ ชนกันเด้อจ้ะ ชนที่ 9 เด้อจ้ะ ยายจิ 9 กับ 8 ตัวนี้เป็นตัวชนเด้อพี่น้อง อันนี้คือตัวชน ศรชี้เด้อพี่น้อง ศรชี้ คือ 9 เด้อจ้ะ ชน ก็เหลือสองตัวคือ 9 กับ 8 เด้อพี่น้อง เพราะมันชนกันแล้ว ที่จริงมันสามตัวจ้า ทีนี้จับคู่เนาะจ้ะ จับคู่ จับคู่ก็คือ เดี๋ยวเอาของอาจารย์มาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าเด้ ยายจิไปไว้สิได้ละของอาจารย์ก็ดี คือเสื่องไว้ดีแท้ยายจิก็ว่าเด้เนาะ แม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอายายจิไว้ไสล่ะของอาจารย์ โอ้ย เอาเลยเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย จีเอ้ย <laughs> ยายจิจะจับเบิ่งอาจารย์เบิ่งเด้อจ้ะ อาจารย์เด่น 1 เด้อจ้ะ 19 18 รองเด้อจ้ะ 89 88 49 48 49 48 79 78 เหลือตัวใดล่ะพี่น้องบัดนี้ เหลือเนาะ เหลือ 5 เนาะ เหลือ 5 59 58 มาอีกแล้วบ่พี่น้อง 59 58 แล้วก็จะมาเป็น ยายจิบ่ตัดเด้อจ้ะ ตัวใดที่ออกแล้วก็บ่ตัด คืออาจารย์อื่นๆ เพิ่นเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสามารถมาตัวเดิมได้เด้อจ้ะพี่น้อง 7 มาแล้วเนาะจ้ะ 5 มาแล้ว เหลือ 3 เนาะจ้ะ 39 38 มาครบเลยเด้อพี่น้อง มาทุกหลักเลยเด้อจ้ะ มางวดนี้จะมาตรงๆ อีกไหมพี่น้อง จ้า เดี๋ยวยายจิจะแคปไปเด้อจ้า เดี๋ยวยายจิเขียนให้แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เด่น 9 กับ 8 อยู่แล้วเด้อจ้ะ เพราะมันเป็นตัวเด่น 9 กับ 8 เด้อจ้ะ แต่ชน 9 เด้อจ้ะพี่น้อง สูตรยายจินะ จับคู่เด้อจ้ะ ตัวเด่นก็คือ 19 18 เด้อจ้ะ 19 18 เดี๋ยวยายจิจะเด่นให้อีก ตัวใดเนาะบาดนี้ โอ้ย มันคือมาเบิดแท้เนาะบาดนี้เนาะ มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เด่นเอาตัวใดนำแหน่พี่น้อง มันชนนำกันเบิดเลยเด้อจ้ะ ทั้งวิ่ง ทั้ง อ.วัน อ.เกียง จั่งซี้นะ ถ้าเป็นจั่งซี้แถวนี้เนาะพี่น้อง แถวนี้มันก็จะเป็นตัวเด่นแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เด่นเลยเด้อจ้ะ จะขีดใต้ให้เด้อจ้ะ เส้นใต้ให้เด้อ นอกนั้นก็เป็นตัวรองเด้อจ้ะ 89 88 49 48 79 78 อันนี้รองเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือที่ไม่เด่นเด้อจ้ะ รองแต่ก็ไม่ได้เด่นมาเด้อจ้ะ 5 หลัก 5 กับหลัก 3 เด้อจ้ะ ยายจิสับของอาจารย์ใส่ มีแค่นี้เด้พี่น้อง แต่เด่นจริงๆ คือ 19 กับ 18 เด้อจ้า จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะคะ ไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ ถ้ามาล่างสี่ตัวก็เป็นผลพลอยได้เด้อพี่น้องจ๋า จ้า ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ